สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เนาะค่ะปุ๋ยก็จะพาทุกคนเนาะค่ะไปปิกนิกอยู่สวนลำไยเนาะค่ะเราก็จะเดี๋ยวจะพานอกจากจะปิกนิกแล้วก็จะพาชมสวนลำไยพร้อมเนาะค่ะ จะเป็นสวนลำไยของตาสังเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ามื้อนี้เนาะค่ะเราก็สิมาปิกนิกเนาะค่ะปิกนิกอยู่สวนลำไยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ปิกนิกเราเนาะค่ะก็เตรียมมา
แท็ก แท็กบ้านสวนตาสังหน่อยเด้อ
เบิดแล้ว เนาะจ้ะค่ะ
ให้มันมาปลูก
เนี่ย อันนี้ก็มีตีนไก่เนาะค่ะนี่ต้มมาเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะเอามาเฮ็ดตำตีนไก่กับเฮ็ดต้มเขาเอิ้นหยังอะต้มซุปเปอร์ตีนไก่เนาะค่ะแต่ว่าเอ่ออันนี้เราซื้อมาเนาะค่ะ
มันมันสิลิงมาก
ขนมจีบ
ขนมจีบ อันนี้กล้วยนะคะ
กล้วยก็กล้วยจากสวน
กล้วยก็กล้วยจากสวนนี่ล่ะเนาะค่ะ ซึ่งเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็เลยเป็นสีดำเนาะค่ะ
สงสัยแม่แม่เราขาย
ค่ะ แล้วก็เครื่องทำบิบาร์บีคิวนะคะเนาะ เป็นพริกกับกับบักนัดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมาเสียบใส่นะคะ
อืมเนื้อ
เนาะนี่ค่ะ นี่เนื้อ ที่เสียบมาจั่งซี้ก็เพราะว่าคือมื้อเราเฮ็ดมื้อคืนแล้วมัน มันหลายเนาะ เราก็เลยเสียบเสียบเสียบเป็นไม้ไว้ซื่อซื่อเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเสียบใหม่เลยนะจ๊ะ
แล้วก็อุปอาหารขบเคี้ยว
แล้วก็ของขบเคี้ยวเนาะค่ะ ค่ะ ของขบเคี้ยวก็เนี่ย
มองหันก็ขายได้ตลอดเด้
เยอะเลยนะคะ
ต้องไปขาย
เนี่ยเอาไว้นั่งกินเล่น
แม่นค่ะขายได้ตลอด
ตอนปิกนิก ตอนนั่งแบบกินข้าว
ตลอดเลย
กินน้ำเนาะค่ะปิกนิกนะคะ
หลวงปู่คมร่อนให้แรงงานศรัทธาไหมให้ซุ้มแม่ชีอั่นกาแฟบาทเราไปเฮ็ด
ค่ะ จ้าตอนนี้เนาะค่ะเราก็กำลังลงมือเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ เมนูแรกเนาะค่ะก็คือเป็นบาร์บีคิวเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ซอยเนื้อก่อนนะคะ แล้วเราจั่งมาเสียบนะคะ บาร์บีคิวฝีมือเราเอง รับรองว่าอร่อยมากนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเป็นเมนูที่เราทำอร่อยที่สุดก็คือบาร์บีคิวค่ะ
เมื่อกี้เราเจ็บหลอดเลยตลาดเพราะว่าชี่แองมันไล่แชทไปถามกันเด้อความอยากหัวของชี่ โอ้ยต้องหุงผู้เดียว
มื้อนี้เนาะค่ะเราก็สิพาทุกคนเนาะค่ะมาชมสวนลำไยของสวนสวนตาสังเนาะค่ะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนก่อนเลยค่ะ มาจ้า
อันนี้คุณแม่เจ้าของสวนนะคะคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณแม่เอมนะคะเป็นเจ้าของสวน
แม่เอ็มค่ะเจ้าของสวนลำไย
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณแม่เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในสวนเลยเนาะค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นเป็นนาสวนเนาะแม่เพิ่นก็จะวางขายหน้าสวนเนาะค่ะขายกิโลเท่าใดคะแม่
ขายกิโลละสามสิบบาทลูกสี่โลร้อย
อ๋อกิโลละสามสิบสี่โลร้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ผู้ใดที่ผ่านมาทางนี้เนาะค่ะก็สามารถแวะแวะซื้อแวะชมได้เนาะค่ะ แวะซื้อกับคุณแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถนน ถนนที่ตั้ง
ถนนบ่อ่าเส้นท่าคันโท
น้องแซ่
หนองแซงเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็ มาซื้อสวนคุณแม่เนาะค่ะนี่เทั้งแจกทั้งแถมแวะชมซื่อๆกะกะแถมว่าซั่น
ก็ก็ได้กินค่ะก็ได้กินแต่ว่าลงมาลง
จ้า
มีทุกแนวอยากกินหยัง
ค่ะ
แม่
นอกจากจะขายอันลำไยเนาะค่ะก็มีแบบผลิตภัณฑ์จากสวนพร้อมเนาะค่ะ
มะม่ว งมีกล้วย
ค่ะ มีบักม่วง
ค่ะ
มีบักกอกน้ำพร้อมค่ะนี่ค่ะ
เอาเงินคนนะ
นี่บักกอกน้ำ
เอาเงินคนนะ
เนาะค่ะกับบักกอกน้ำเพิ่นขายขายกิโลเท่าใดแม่บักกอกน้ำกิโลละยี่สิบบาทค่ะผู้ใดอยากกินส้ม
ยี่สิบบาทลูก สามโลห้าสิบ
เขามาซื้อได้เลยจ้าค่ะ แล้วก็มีกล้วยขายนำแล้วค่ะนี่ค่ะ มีกล้วยพร้อมค่ะ
ขายหมดแล้วเหลือแค่นี้เหรอ
กล้วย อันนี้อันนี้ก็คือเพิ่นขายเบิดแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เหลืออยู่ประมาณหวีหนึ่งเนาะค่ะก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะจ้าเป็นกล้วยจากสวน
กล้วยหอมทอง
เลยเนาะค่ะ เป็นกล้วยหอมนะคะค่ะไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนอยู่ข้างในเนาะค่ะค่ะ มาเลยจ้าตามมาค่ะ นี่อ่าสวัสดีค่ะพ่อ
อ้าว สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อจะเป็นเจ้าของสวนเนาะค่ะ คุณพ่อ
ครับ
สวนคุณพ่อคุณพ่อสังเนาะค่ะ
สังครับ
จ้าคุณพ่อปลูกลำไยมาจักปีแล้วค่ะ
โอ้ย ได้สิบสี่ปีแล้ว
อ๋อได้สิบสี่ปีแล้วกะปลูกนี่คืออ่าปลูกแล้วได้เก็บผลผลิตจักปีค่อยได้เก็บผลผลิตค่ะ
ก็สี่ปีห้าปีจั่งเฮ็ดเอา
สี่ห้าปีเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเก็บผลผลิตปีหนึ่งนี่ได้หลายปานใดค่ะ
ก็ช่วงแรกแรกก็ ก็บ่ปานใดดอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สิได้ประมาณปีละหกตันเจ็ดตันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ได้หกเจ็ดตันก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะค่ะปลูกจักต้นค่ะ
ครับ หกสิบ
หกสิบ
ประมาณหกสิบ
อ๋อหกสิบต้นเนาะค่ะ
อ่า
ค่ะปีหนึ่งก็น่าจะได้เงินโอเคอยู่เนาะค่ะได้เงินหลายบาทอยู่เนาะอ๋อ
บ่ ก็บ่ปานใดมัน อั่น ปีเป็น ได้ ได้แต่ม่วนมีความสุขเจ้าของหั้นล่ะ <chuckles>
ได้แต่ม่วนซื่อๆมีความสุขเนาะค่ะ
เออ ครับ ครับ
ค่ะก็เราเฮ็ดแบบแบบเป็นสวน ผสมผสานนำแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ มีหลาย
มีมีซุแนว
มีอย่างอื่นนำ
ครับ
ค่ะ
อย่างละเล็กละน้อยซุที่เหลือนั่นก็ดาย แต่หลักหลักก็คือลำไย
ค่ะ หลักๆก็คือลำไยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมสวนข้างในเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าไปในสวนเนาะค่ะ อ่า ระหว่างทางเข้าไปก็จะมีต้นลำไยระหว่างทางเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ดกดก เนี่ย ลำไย นี่ค่ะ ค่ะ เราก็เข้ามาข้างในสวนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะ ปุ้ยจะพาทุกคนนะคะ เดินชมสวนเนาะค่ะ สวนของคุณพ่อสังนะคะ เพิ่นก็ปลูกทั้งเบิดหกสิบต้นเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกแต่ แต่ทางเข้ามาแล้วเนาะค่ะว่า อ่า เพิ่นปลูกผสมผสานเนาะค่ะ หลายอย่าง แต่ว่าหลักๆก็คือเพิ่นปลูกบักลำไยเป็นหลักเนาะค่ะ แต่ว่านอกนั้นก็จะปลูกอย่างอื่นที่สามารถกินได้แล้วก็ขายได้นำเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปย่างชมสวนกันเนาะค่ะ มาเลยจ้ะ
อะไรอะไรอะไรมะม่วง
อันนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นบักม่วงเนาะค่ะนี่
นี่ ลูกโตๆ
เนี่ยบักม่วงลูกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ เนี่ย มีต้นมะม่วง มีอาจจะเป็นบักม่วงแบบ สามฤดูจั่งซี้นำเนาะค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นหน่วยตลอดทั้งปีจั่งซี้เนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ค่ะ สวนลำไยเพิ่น เข้ามาข้างใน
เลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยที่แบบดกเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือในส่วนที่ดก แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เก็บไปขายแล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ขายแบบเก็บขายทุกมื้อเลยแหมค่ะ ก็มีคนมารับอยู่สวนนำ แล้วก็เก็บขายอยู่หน้าสวนนำเนาะค่ะ
เพิ่นว่าพ่อว่าหยังเกาะ
แล้วก็
ไอ้บางปีที่มันดกได้ผลผลิตประมาณเกือบเจ็ดตัน
แม่น แม่นค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ลูกโตโต
ค่ะ ระหว่างทางที่เราย่างมาเนาะค่ะ ก็จะมีต้นลำไยแต่ละต้นนี่แบบดกมากมากเลยเนาะค่ะ ซึ่งก็สะออนแหมค่ะ สะออนสวนเพิ่นแรง เพิ่นได้ลำไยดกเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ แต่ละต้นเนี่ยดกดกแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อมเนาะค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ลูกแบบ โอ้โฮ ลูกใหญ่มากค่ะ แบบเขาเอิ้นหยังก็ตรงๆ ลูกตรงๆ <chuckles> ค่ะ หลังจากที่เราย่างมาสุดสวนลำไยแล้วเนาะค่ะ โซนทางนี้เนาะค่ะก็จะเป็นป่าไผ่ เป็นกอไผ่เนาะค่ะ ก็ซึ่งแม่เพิ่นก็ปลูกไว้ให้กิน แล้วก็เหลือจากกินก็คือขายเนาะค่ะ ค่ะ มาก็มาชมเบิ่งเลยค่ะ เนี่ย หน่อไม้ เนี่ยค่ะ หน่อแบบนี้ก็คือสามารถเก็บไปแกงได้เลยค่ะ หน่อส่ำนี้เนาะค่ะ ก็จะมีหลายหน่อเด้อค่ะนี่ เนี่ย หน่อนี่แล้วก็น้อยน้อยกำลังเกิดขึ้นมาเนี่ย เต็มเลยค่ะเนาะ ค่ะ เนี่ยเพิ่นก็มี มีระบบน้ำเนาะค่ะ ใส่สปริงเกอร์เนาะค่ะ เป็นระบบน้ำนะคะ เพราะว่าเวลาช่วงที่บ่แม่นหน้าฝนเนาะ มันแล้งเพิ่นก็จะต้องเปิดน้ำให้มันชุ่มชื้น ให้หน่อไม้มันเกิดตลอดทั้งปี ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกอใหญ่เนาะค่ะ สำหรับแบบหน่อไม้ที่แบบ คือมันใหญ่แล้วเพิ่น เพิ่นบ่ได้ตัดกินจั่งซี้เนาะ มันก็สิใหญ่ขึ้นมาเป็นไม้ไผ่ ซึ่งไม้ไผ่ก็สามารถขายได้คือกันเนาะค่ะ นอกจากจะขายหน่อแล้วก็ขายตัวไม้ไผ่เองเนาะจ้ะ
อ๋อนะอ่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราพาชมสวนลำไยแล้วเนาะค่ะ ก็ อ่า ในสวนนี่ค่ะก็บรรยากาศดีเนาะค่ะ คือจั่งเราแนมเห็นข้างหลังนี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศของภูเขาเนาะค่ะ จะเป็นภูพระเนาะค่ะ เป็นภูพระ ซึ่งภูพระก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ก็ซึ่งสวนลำไยก็อยู่ใกล้ใกล้ภูพระเนาะค่ะ
ห่างจากท่าคันโทประมาณสิบกิโล
ค่ะ ประมาณสิบโลเนาะ ห่างจากท่าคันโทค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ทางไปภูพระเลยเนาะค่ะ อยู่ติดกันเลย ถ้าผู้ใดมาเที่ยวภูพระก็มาแวะสวนลำไยได้เนาะจ้ะ มาชมสวนเพิ่นได้เนาะค่ะ สวนเพิ่นบรรยากาศดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา อั่น พาชุ พาทุกคนชมสวนลำไยแล้วเนาะค่ะ ก็คือสวนเพิ่นนี่ก็มันก็จะใหญ่เนาะค่ะ ซึ่งเราก็บ่สามารถพาทุกคนย่างทั่วสวนได้เนาะค่ะ ก็ เอ่อ ที่หลักหลักก็คือพาชมแต่สวนลำไยก่อนเนาะค่ะ ส่วน อ่า ที่เป็นผสมผสานของเพิ่น อ่า ถ้าเราอยากเห็นเราจั่งมาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ซึ่งบ่สามารถพาย่างได้เบิดเนาะค่ะ มัน มันหลายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวปุ้ยจะพา เอ่อ เดี๋ยวปุ้ยจะมาชิมให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันจะมีรสชาติแบบหวานบ่ เป็นจั่งใดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยหน่วยใหญ่ใหญ่เลยจ้ะเนี่ยค่ะ เห็นบ่ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ย จ้ะ เดี๋ยวชิมรสชาติให้เบิ่งเลยค่ะ เนี่ยเป็นหน่วยใหญ่แบบ แบบ อืม หวานเลยค่ะ ซึ่งลำไยอะของคุณพ่อสังเนาะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบหน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่แล้วก็ แล้วก็เป็นแบบเนื้อหลายเนาะค่ะ แล้วก็ในน้อยน้อยนี่ค่ะ เบิ่งมาเบิ่งในมัน เนี่ย หน่วยใหญ่ใหญ่ที่ปุ้ยชิมเมื่อกี้เนาะค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่น่ะ เราจะได้ในน้อยน้อยเนี่ยค่ะ คือเนื้อมันหลายอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งอีกหน่วยหนึ่งเนาะ เนี่ย เนื้อหลายค่ะ เนื้อหลายเลย เนื้อหลายจ้ะ บอกเลยว่าหวานแรงค่ะ สุดยอด สุดยอด ถ้ากินหลายคือเบาหวานถามหาได้ค่ะ ในน้อยน้อยเนาะ เนื้อหลาย สุดยอด สุดยอดค่ะ ค่ะ สำหรับการพาทุกคนชมสวนเนาะค่ะ ก็ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับสวนลำไยเนาะค่ะ ก็สะออนเพิ่นหลายค่ะ เพิ่นได้ลำไยหลาย ได้หน่วยดก หน่วยใหญ่พร้อมเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากกินลำไยเนาะค่ะ ก็แวะมาซื้อได้เนาะค่ะ อยู่ที่สวนตาสังเนาะค่ะ ทางไปภูพระนะคะ หรือว่าถ้ามาจากทางหนองกรุงศรีเนาะค่ะ ก็คือก่อนฮอด เอ่อ เลยภูพระมานิดเดียวตรงทางโค้งเนาะค่ะ ก่อนฮอดท่าคันโทประมาณเกือบสิบ ก่อน ก่อนฮอดประมาณสิบโลเนาะ ฮอดท่าคันโทนะคะ
เลยบ้านหนองแซงมา
เนาะเลยบ้านหนองแซงมานะคะ ก็จะมีสวนลำไยเนาะค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่นจะวางขายอยู่หน้าร้านเลยเนาะ หรือผู้ใดอยากได้หลายๆก็สามารถติดต่อเจ้าของสวนได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวขอขึ้นให้ตรง ตรงทาง ทางล่างตรงนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้สำหรับคนที่สนใจอยากได้ เอ่อ ลำไยไปขายเนาะค่ะ
ไปฝากพี่ฝากน้อง
หรือว่าเอาไปฝากพี่น้องก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย